และนี่คือเสียงจาก Maono AU-PM ห้าร้อย S ไมค์คอนเดนเซอร์ระบบ cardioid เชื่อมต่อด้วยสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ผ่าน Maono AME ทู Soundcaster และอันนี้ นี่ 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 ก็เป็นคลิปเสียงที่ได้จาก Maono AU-PM ห้าร้อย ร่วมกับ AME ทู Soundcaster เช่นกัน อ่ะ สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ซื้ออุปกรณ์ สอง ตัวนี้มาใช้งานไปแล้วมากกว่า เก้าสิบ วันนะครับ แล้วก็ผลิตคอนเทนต์ที่ใช้เสียงไปแล้วมากมายนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปเพื่อช่วยในการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังมองหาไมค์แล้วก็อุปกรณ์บันทึกเสียงอยู่นะครับ และก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมกำลังจะให้ไปนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลจากประสบการณ์การใช้งานจริง ซื้อมาใช้งานจริงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจากประสบการณ์การใช้งานนะครับ ก็ผมได้เคยใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ รุ่นเริ่มต้นของยี่ห้ออื่นมาก่อน โดยไมค์ตัวนั้นเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อผ่านตัวจ่ายไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ ธรรมดามาก่อนนะครับ แล้วก็จะขอสรุปประสบการณ์ที่ผ่านมาสั้นๆเลยนะครับ ว่ามันเป็นการใช้งานที่ไม่ได้มีความสะดวกอะไรเลยนะครับ เพราะว่าในการควบคุมเสียงเนี่ยปรับจูนตั้งค่านู่นนั่นนี่ต้องไปทำกันที่โปรแกรมที่จะใช้งาน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่มันเพิ่มงานแล้วก็ยุ่งยากนะครับ แล้วก็สุดท้ายเมื่อมีการทำพอดแคสต์ก็เลยต้องกลับไปใช้ไมค์สายที่เป็นไมค์ลาวาเลียแทนนะครับ เพราะว่าการใช้งานมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ จนมาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ก็เลยได้ตัดสินใจสั่งซื้ออุปกรณ์เซตสองชิ้นนี้ขึ้นมาใช้งานนะครับ ตัว Maono AU-PM ห้าร้อย S ที่เป็นไมค์พร้อมกับตัวขาจับโต๊ะนะครับ คู่กับตัว Maono AME ทู ตามคลิปที่แสดงอยู่นี้นะครับ ข้อแตกต่างอันแรกเลยคือ เราสามารถควบคุมเสียงอะไรต่างๆได้ ผ่านตัว Maono Caster ตัวนี้เนาะที่เป็น Soundcaster นะครับ ก็เป็นไมค์ที่เสียงดีมากแล้วก็ประทับใจมาก ลองฟังเสียงดูจากแต่ละคลิปกันได้นะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าตัว AME ทู อันนี้นะครับ อธิบายง่ายๆเลยคือมันเป็นตัวรวมเสียงจากทุกๆอุปกรณ์ที่ต่อเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อไมค์มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ การต่อเครื่องดนตรี โทรศัพท์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต เพื่อเล่นเสียงผ่านบลูทูธ แล้วก็ปรับแต่งควบคุมได้บนตัวมันที่ตัวเดียวนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่สะดวกมากๆในการใช้งานนะครับ แล้วก็มันก็จะทำการประมวลผล รวมเสียงเสร็จ ก็ถึงจะส่งออกไปกับ ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ที่เราต้องการส่งออกไป นะครับ แล้วก็ ความสะดวกก็คือเราสามารถยกหรือพกพามันไปที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเจ้าเจ้าตัวอุปกรณ์นี้มันมีแบตเตอรี่ในตัว นะครับ ก็เมื่อกี้ผมลองถอดสายตัวชาร์จที่ชาร์จออกไปแล้วนะครับ แล้วก็จากการใช้งานที่ผ่านมานะครับ แบตเตอรี่บนตัวมันเองเนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยสบายๆในการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเสียบไปชาร์จไปเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ผม เอ่อทำให้ดูก็ได้นะครับ แล้วก็ทีนี้เราลองมาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมี Sound pad ตรงนี้นะครับที่เรียกว่า Sound pad นะครับทั้งหมด สิบเอ็ด ปุ่มนะครับ แบ่งเป็น สาม ปุ่มคือ A B C นะครับ ที่สามารถบันทึกความยาวของเสียงได้ หกสิบ วินาที นะครับ บันทึกเสียงได้ตามต้องการเลย เนาะไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงตัวเองจากไมค์ที่พูดเข้าไปแล้วก็ใช้วิธีการอัดเสียงลงไปที่ Soundpad หรือว่าจะบันทึกเสียงด้วยการเปิดโทรศัพท์ต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็ เล่นเพลงเล่นเสียงเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็ใช้วิธีการบันทึกเสียงเข้าไปอย่างตัว Maono AME ทู ตัวนี้ก็ได้ อ่ะส่วนอีก แปด ปุ่มด้านล่างนะครับ ก็ จะสามารถบันทึกเสียงได้ยาว ยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุม control เสียง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ปุ่ม control เสียง ที่จะออกไปยัง ก็คือเสียง output ที่จะออกไปยังอุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับเอ่อมี volume ปรับแต่งเสียงตั้งแต่เสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเอ่อ gain ไมค์ของเครื่องดนตรีที่จะต่อเข้ามานะครับ รวมไปถึง volume ด้วยนะครับ ก็คือการ control volume เนี่ยจะแยกออกจากการเป็นอิสระ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อ volume volume เสียงของมอนิเตอร์ที่ผมเสียบอยู่นะครับ พอร์ตด้านหน้านะครับ พูดถึงเรื่องการมอนิเตอร์เสียงนะครับ ก็มาดูกันที่พอร์ตด้านหน้านะครับ จะมีพอร์ตมอนิเตอร์สองพอร์ตให้เสียบนะครับ ผมก็ใช้งานเต็มทั้งสองพอร์ต โดยอันนี้ ของผมก็จะต่อเข้ามาที่เอ่อ headset หรือหูฟังที่ผมใช้อยู่นะครับในการมอนิเตอร์เสียง อีกเส้นหนึ่งเนี่ยผมก็ใช้ต่อเข้าไปยังที่ กล้องนะครับที่ผมใช้ทำการบันทึกภาพอยู่ ไมค์แต่ละตัวสามารถปรับลดความเบาดังของเสียงไมค์แยกกันได้ ตัว Maono AME ทู ตัวนี้ก็จะมี Reverb Preset นะครับถึง หก โหมด นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็น Original นะครับ ก็คือเสียงปกติ นะครับ อันนี้ก็ ฮัลโหล อันนี้ก็จะเป็นเสียงในโหมดของคาราโอเกะ นะครับ Church หรือในโบสถ์เนาะ เอ่อ hall หรือที่ประชุมนะครับ เอาวอลเล่หรือเอ่อเสียงสะท้อนหุบเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าเป็น หรือว่าจะเป็นเสียงจากในห้องเนาะเสียงกล้องในห้อง นะครับ อ่ะ กลับมากันที่โหมดเสียงปกตินะครับแล้วก็ปุ่มถัดไปก็จะเป็นปุ่ม Side Chain นะครับปุ่มนี้หน้าที่ของมันก็คือจะทำการเบาเสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆโดยที่เราไม่ต้องมาทำการควบไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมาทำการควบคุมเสียงเองเมื่อเวลาพูด นะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเบาลง dip เสียงลงไป โดยอัตโนมัตินะครับ ปุ่ม Music Only นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับกรณีถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะร้องเพลง นะครับ แต่ว่าไฟล์เพลงที่มีเนี่ยมันไม่ใช่ไฟล์เพลงคาราโอเกะหรือเสียงคาราโอเกะเนาะเปิดเพลงแล้วก็เชื่อมต่อ เจ้า Soundcaster ตัวนี้ผ่านบลูทูธเออแล้วก็เปิด โหมดของ Music Only เอาไว้มันก็จะทำการตัดเสียงร้องให้เองนะครับ ส่วนเสียงร้องก็จะเป็นเสียงที่เราร้องเข้าไปผ่านมาผ่านไมค์ที่เราเชื่อมต่อเข้าไปยังเครื่องของมันจะมีปุ่ม หมุนสำหรับควบคุม volume ของตัว Soundpad อยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมลองดู อ่าตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม volume ควบคุมเสียง Soundpad นะครับปุ่ม Pitch ที่จะเป็นอ่าเดี๋ยวผมทดลองทดสอบให้ดูนะครับผมมองหมุนไปทางซ้ายนะครับ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงผมผ่านโหมดของ Pitch นะครับ
ก็จะเป็นเสียงที่ทุ้มขึ้นมานะครับเราก็สามารถปรับแต่งได้หรือจะหมุนไปทางขวาสุดนะครับ มันก็จะ
เป็นเสียงเอฟเฟกต์ ฮ่าสวัสดีครับ
อ่ะอันนี้กลับมาเป็นเสียงปกติ นะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม control ของ Reverb นะครับ เอ่อ Dry Wet เนาะก็จะเป็นเสียงที่เป็น Original ไม่ได้ผ่านการปรับแต่งอะไรเลยถ้ากดเปิดใช้งานนะครับ เอ่อถัดไปก็จะเป็น Loop Back นะครับก็คือการ loop เสียง ที่เราเล่นผ่านตัว Soundpad นะครับ ให้มันกลับเข้าไป ใน Output เนาะก็ต้องเปิดเอาไว้เมื่อ เมื่อใช้งานนะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นปุ่ม denoise เนาะหรือว่าปุ่มตัดเสียงรบกวนนะครับก็จะมีถึงสองโหมดนะครับก็คือเอ่อเออ เป็นโหมด denoise low กับ denoise high ก็คือตัดเสียงรบกวนแบบต่ำกับตัดเสียงรบกวนแบบสูงนะครับหลังจากนั้นก็คือ off ไปเลยนะครับก็เป็นโหมด off ไปเลยส่วน การปรับตั้งคีย์ของเสียงก็สามารถทำได้แต่อันนี้ผมไม่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เลยขอจะจะขอข้ามนะครับ โดยปกติผมก็ใช้เป็น Auto Tune ตลอดนะครับ แล้วก็ปรับที่ Reverb Preset มาใช้งานเอานะครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวอุปกรณ์ สอง ตัวนี้นะครับ ทั้งไมค์ที่เสียงมีคุณภาพดีมากๆนะครับ ประทับใจมากๆ แล้วก็ตัว Soundcaster ที่สามารถปรับแต่งควบคุมนะครับ control เสียง รวมเสียง ควบคุมการทำงานทุกอย่างไว้ในที่เดียวได้แบบสะดวกมากๆนะครับ คุ้มค่ามากครับ เอ่อแนะนำเลยครับ ถ้าใครกำลังมองหาไมค์ เอ็กซ์ แอล อาร์ ใช้คู่กับ Soundcaster ที่เป็น Sound Card นะครับ ก็แนะนำกันเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ